ทำสมาธิให้จิตสงบเย็น เป็นนิพพานน้อยๆ โดย พุทธทาสภิกขุ ในการทำสมาธิ ขอให้คิดว่ามันมีประโยชน์ที่เย็น เป็นนิพพาน นิพพานน้อยๆ นิพพานล่วงหน้า นิพพานตัวอย่าง สมัยพุทธกาล มีปรากฏว่า มีคนหลงว่าฌานเป็นนิพพานแล้วก็มี มันยังไม่ใช่นิพพานโดยสมบูรณ์ แต่มันได้รับรสที่คล้ายกัน เป็นนิพพานตัวอย่าง มันเย็นกว่าชีวิตธรรมดามาก เดี๋ยวนี้เราต้องการชีวิตที่เย็น ไม่ร้อน มีจิตใจที่ไม่มีนิวรณ์มารบกวน อยากเข้าใจต้องรู้เรื่องนิวรณ์นี้ก่อน นิวรณ์ทั้งห้ามีประจำกันทุกคน คือ ความคิดโน้มเอียงไปทางกามารมณ์ ทางพยาบาทโกรธแค้น จิตเหี่ยว แฟบ มึนงง จิตฟูฟุ้งซ่าน แล้วก็จิตลังเล ทั้งห้าอย่างนี้มีกันทุกคน แต่ไม่เคยมีใครรังเกียจ นิวรณ์เหล่านี้จะทำให้ไม่เป็นสุข ไม่ได้ดี แต่สามารถขับไล่ได้ด้วยสมาธิ เป็นการสร้างสุขภาพจิต ที่ดีอย่างหนึ่ง ทำให้สุขภาพจิต ดียิ่งขึ้น แล้วเมื่อมีศีล มีสมาธิ และปัญญา ก็จะดีขึ้น เอาเป็นว่า ได้บอก ได้ทราบ ถึงเรื่องสมาธิ และเป็นเรื่อง ที่ควรจะพยายาม แล้วมันจะสอน ให้จนทำได้ อย่าไปหวัง ให้คนด้วยกันสอน แต่ให้หวัง ด้วยการกระทำมันสอน การล้มนั่นแหละ มันสอน การทำไม่ได้ มันจะสอน แล้วมันก็จะทำได้ เช่น พายเรือ มีแต่คนบอก มันก็หันไปหันมา แต่ถ้าทำไป มันก็จะสอน กว่าจะพายเรือได้ตรง ก็กินเวลาหลายวันเหมือนกัน การทำสมาธินี้ อย่าคิดหวังผู้ใดผู้หนึ่งมาช่วยสอน ให้พยายาม เรื่อยไป